จากสถานการณ์ผู้สูงอายุทั่วโลกมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันในประเทศไทย พบจำนวนประชากรผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จากข้อมูลสถิติกิจการผู้สูงอายุ พบว่าประชากรผู้สูงอายุในประเทศไทย มีจำนวน 12 ล้านคน โดยคิดเป็นร้อยละ 19.21 ของประชากรทั่วประเทศ ผู้สูงอายุมักมีปัญหาด้านการพลัดตก หกล้ม ภาวะสมองเสื่อม ภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อย หรือซาโคพีเนีย ซึ่งพบได้บ่อย 1 ใน 3 ของผู้สูงอายุทั่วไป หรือมากกว่า 3 ล้านคน จากสถานการณ์ข้างต้น โรงพยาบาลเวชชารักษ์ ลำปาง กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้สูงอายุ เปิดให้บริการคลินิกผู้สูงอายุเฉพาะด้าน เวชศาสตร์ฟื้นฟู คลินิกป้องกันการพลัดตกหกล้ม คลินิกป้องกันสมองเสื่อม คลินิกส่งต่อพิเศษแบบไร้รอยต่อ คลินิกสูงอายุสุขภาพดี เพื่อรองรับผู้สูงอายุให้สามารถเข้าถึงบริการเฉพาะด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ได้อย่างทั่วถึง เท่าเทียม เสมอภาค และได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติและมีความสุข งานบริการสูงอายุ โรงพยาบาลเวชชารักษ์ลำปาง กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข เรามุ่งมั่นเพื่อพัฒนาและรองรับความต้องการของผู้สูงอายุ ให้สามารถเข้าถึงบริการการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ได้อย่างทั่วถึง และมีทางเลือกในการเข้ารับบริการทางการแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญและมาตรฐาน เพื่อเป็นต้นแบบคลินิกสูงอายุในภาคเหนือ โดยโรงพยาบาลมีรูปแบบคลินิกเพื่อรองรับผู้สูงอายุตามอาการได้แก่ คลินิกป้องกันการพลัดตกหกล้ม ให้บริการสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องการเดินไม่มั่นคง ซึ่งเกิดจากการทรงตัวที่บกพร่อง อาจทำให้เกิดการหกล้มได้ และผู้สูงอายุที่ไม่ยอมเดิน หรือกลัวการหกล้ม ทำให้ไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวัน หรือกิจกรรมต่างๆ หรือผู้สูงอายุที่มีภาวะถดถอยของสมรรถภาพทางร่างกาย คลินิกป้องกันสมองเสื่อม ให้บริการสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องความจำ หลงลืมง่าย หาของไม่เจอ หลงทางในที่คุ้นเคย มีพฤติกรรมแปลกจากเดิม อัลไซเมอร์ระยะเริ่มต้น เริ่มมีภาวะสมองเสื่อม ความสามารถด้านการรับรู้ และความคิดความเข้าใจลดลง จนส่งผลต่อกิจวัตรประจำวัน คลินิกสูงอายุสุขภาพดี ให้บริการสำหรับผู้สูงอายุ 50 ปีขึ้นไป เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่วัยสูงอายุอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมุ่งเน้นการส่งเสริมและป้องกันการพลัดตกหกล้ม ป้องกันและชะลอภาวะสมองเสื่อม ป้องกันภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อย และส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพและพฤติกรรมสุขภาพในผู้สูงอายุ
รู้สึกว่าดีใจนะครับเปิ้นให้บริการดีมากเลยครับ สะดวกสบายพยาบาลดูแลใจใส่ดีมากครับ ยกมือยกขายกแขนขึ้นได้ละภูมิใจก็ที่ได้มาเนาะทันที่โรงพยาบาลนี่เปิ้นมีเครื่องไม้เครื่องมือ พร้อมที่ทันสมัยดีใจที่ได้มาโรงพยาบาลนี่ครับ